วิศวกรผู้อยากเป็นจิตรกร พ.ศ. 2556 เช้าวันหนึ่ง ณ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นิสิตชายวัย 22 ปี กำลังสเก็ตภาพ อนุสรณ์สถานนักเรียนสารวัตรทหาร 2488 ผู้คนที่ผ่านไปมา พากันชำเลืองมองภาพ ในกระดาษที่ติดไว้บนขาตั้งวาดภาพ บางก็ลอบมองรูปลักษณ์อันงดงามของจิตรกรหนุ่ม ใครๆต่างคาดเดาเอาเองว่า เขาน่าจะเป็นนิสิตคณะศิลปกรรมศาสตร์ที่มาวาดรูปส่งอาจารย์ แต่สิ่งที่ตามองเห็นอาจไม่เป็นเช่นนั้น แท้จริงแล้วอาจดำรงศิลป์เป็นนิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์ ผู้ได้รับการถ่ายทอดทักษะด้านการวาดภาพจากมารดา ซึ่งเป็นศิษย์เก่าคณะจิตรกรรมมหาวิทยาลัยศิลปากร อาจเห็นแม่วาดรูปตั้งแต่เริ่มจำความได้ เขาหัดเขียนกอไก่ขอไข่ไปพร้อมกับหัดเขียนรูป เมื่อมีเรื่องไม่สบายใจครั้งใด อาจก็จะระบายความทุกข์ใจลงไปบนกระดาษ สำหรับเขาแล้ว การวาดภาพเป็นการเยียวยาจิตใจได้ดีที่สุด เขาเคยมีความฝัน ฝันว่าสักวันจะได้ไปศึกษาศิลปะในคณะจิตรกรรมเหมือนมารดา ทว่าด้วยผลการเรียนอันโดดเด่น และความจำเป็นในฐานะลูกคนเดียวของแม่ ทำให้อัดตัดสินใจเรียนสายวิทยาศาสตร์ ตามความคาดหวังของแม่ ที่อยากเห็นลูกเป็นหมอ เป็นวิศวกร เป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เป็นจิตรกร แต่ลูกไม้ย่อมหล่นไม่ไกลต้น 3 ปีที่เป็นนิสิตคณะวิศวะ อัดกัดฟันเรียนวิชา Mechanics Electromagnetic เพื่อให้พอสอบผ่านไป เขาใช้เวลาที่เหลือทุ่มเทให้กับการวาดภาพ ทั้งที่ภาพเหล่านั้นดูเหมือนจะไร้คุณค่าในสังคมซึ่งสับสนระหว่างคำว่าคุณค่ากับราคา แต่หลังจากกลับจากฝึกงานในเมืองกาญ ศิลปินโดยสายเลือดก็มาเกิดความคิดใหม่ หลังจากได้ไปเห็นรูปวาดในพิพิธภัณฑ์วัดใต้ หรือพิพิธภัณฑ์สงครามอักษะและเชลยศึก วัดชัยชุมพลชนะสงคราม ชายหนุ่มนึกถึงคำพูดของพระอาจารย์ทองแท้ ภิกษุผู้ร่วมก่อตั้งพิพิธภัณฑ์วัดใต้ ภาพวาดของเชลยศึกที่นำมาแสดงไว้ในพิพิธภัณฑ์เคยมีปัญหา เพราะทายาทเขามาทวงค่าลิขสิทธิ์ เขาจะไม่ให้นำมาจัดแสดง จิตรกรสมัครเล่นพิจารณาภาพวาดคล่ำคล้าในกรอบไม้ ซึ่งคนไทยไปถ่ายเอกสารมาจากภาพต้นฉบับ ของนักโทษสงครามหรือเชลยศึก ที่เรียกกันว่า POW ย่อมาจาก Prisoner of War ภาพเหล่านั้นพร่ำพรรณนาความลำบากยากไร้ ให้ผู้ชมเข้าใจได้ลึกซึ้งรวดเร็ว ยิ่งกว่าบรรยายด้วยตัวอักษร อาจเกิดความฉงน เหตุใดคนไทยไม่วาดภาพประวัติศาสตร์เหล่านี้เอาไว้ ไม่มีจิตรกรสงครามชาวไทยบ้างเลยหรือ ไม่มีจิตรกรสงครามคนไทยเลยสักคนหรือ เขาวาดภาพไปใจก็คิดถึงประสบการณ์ การท่องเที่ยวสถานที่เชิงประวัติศาสตร์ ในสมัยสงครามมหาเอเชียบูรพา ในขณะที่ไปฝึกงาน ในจังหวัดกาญจนบุรี เขาได้ไปที่ พิพิธภัณฑ์วัดใต้ ไปที่สะพานข้ามแม่น้ำแคว ไปที่สุสานทหารสัมพันธมิตร ไปที่ สุสานกรรมกรวัดยวน เขาหวนคิดถึง ความทรงจำดีๆที่เคยมีอยู่ในเมืองกาญ วัดใต้ วัดชัยชุมพลชนะสงครามหรือวัดใต้ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านใต้ ทางทิศใต้ของกำแพงเมืองกาญจนบุรี ตามประวัติศาสตร์ไทยรบพม่าในสมัยอยุธยาและสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ก่อนกองทัพไทยจะไปรบกับพม่า จะต้องเคลื่อนทัพจากเมืองหลวงคืออยุธยาหรือกรุงเทพ มายังด่านเจดีย์3องค์ ระหว่างทางจะแวะประชุมพล เหล่าทหารบริเวณเจดีย์ชัยชุมพล ซึ่งอยู่ใกล้กับพระอุโบสถหลังเก่าของวัดใต้ เพื่อทำพิธีไสยศาสตร์ เมื่อได้รับชัยชนะกลับมา จึงได้นามว่าวัดชัยชุมพลชนะสงคราม สถานที่สำคัญซึ่งอาจให้ความสนใจ ในวัดใต้ ก็คือ พิพิธภัณฑ์สงครามอักษะและเชลยศึก โดยพิพิธภัณฑ์สร้างตามแบบค่ายเชลยศึกสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 พระอาจารย์ทองแท้ ผู้ร่วมก่อตั้งพิพิธภัณฑ์วัดใต้ ให้เหตุผลว่า แต่เดิมสร้างเป็นตึกแต่ว่าอดีตเชลยศึกมาเห็นแล้วคัดค้านว่า ควรจะสร้างให้เหมือนกับค่ายเชลยศึก นั่นคือโครงสร้างทำด้วยไม้ไผ่ใช้ฝาขัดแตะมุงหลังคาจาก ชื่อในภาษาอังกฤษของพิพิธภัณฑ์ The Jeath War Museum ตั้งขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่ชนชาติต่างๆที่มีส่วนร่วมสร้างทางรถไฟสายมรณะและสะพานข้ามแม่น้ำแคว คำว่า Jeath J E A T H ย่อมาจาก Japanese English Australian American Thai Holland หรือ Netherlands นอกจากไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์วัดใต้ ในช่วงที่ฝึกงานในเมืองกาญอาจยังมีโอกาสได้ไป ชมแหล่งวัฒนธรรมทางรถไฟสายมรณะในอำเภอเมือง ซึ่งได้แก่ สะพานข้ามแม่น้ำแคว สุสานทหารสัมพันธมิตรดอนรัก สุสานทหารสัมพันธมิตรช่องไก่ และอนุสาวรีย์ไทยานุสรณ์ แต่ว่าในตอนนั้นเขายังไม่มีโอกาส ไปเที่ยวชมแหล่งวัฒนธรรมทางรถไฟสายมรณะในอำเภอไทรโยค คือสะพานรถไฟถ้ำกระแสและช่องเขาขาด และสถานที่ซึ่งเขาประทับใจที่สุดก็คือ สะพานข้ามแม่น้ำแคว เขาก็บอกไม่ถูกว่า เหตุใดเมื่อได้มาสถานที่แห่งนี้เขาจึงมีความรู้สึก สงบเยือกเย็น และก็มีความรู้สึกเหมือนกับ มันเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของเขา ชื่อของสะพานข้ามแม่น้ำแคว เป็นชื่อของภาพยนตร์ที่กวาดรางวัลมากมาย หลังออกฉายในปี 2500 ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างจากนิยายขายดีที่เขียนโดยอดีตเชลยศึกชาวฝรั่งเศส ผู้เป็นทหารช่างและเป็นวิศวกรไฟฟ้า ปีแยร์ บูล ทหารช่างผู้เป็นวิศวกรไฟฟ้า เกือบจะเอาชีวิตมาทิ้งเพราะทหารของสมเด็จพระจักรพรรดิ จับเขาไปเป็นกรรมกรสร้างทางรถไฟสายมรณะ อันมีสะพานข้ามแม่น้ำแควเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟสายนี้ สะพานรถไฟข้ามแม่น้ำมักจะตกเป็นเป้าโจมตีของเครื่องบินฝ่ายสัมพันธมิตรเสมอ เพราะถ้าหากสะพานข้ามแม่น้ำขาดลง การคมนาคมของกองทัพก็คงต้องชะงัก เพราะการซ่อมแซมสะพานข้ามแม่น้ำนั้นทำได้ยาก เนื่องจากในช่วงสงคราม วัสดุก่อสร้างมีราคาแพงและขาดแคลนแสนเข็ญ อย่างไรก็ดี เมื่อมีเครื่องบินมาทิ้งระเบิดสะพาน เวลาประมาณ 5-6 โมงเย็น ทหารญี่ปุ่นจะให้เชลยศึกใช้ตะเกียงเจ้าพายุส่องไฟ ในระหว่างซ่อมแซม ให้สะพานกลับมาใช้งานได้ภายใน1วัน ในราชบุรีก็มีสะพานจุฬาลงกรณ์ซึ่งเป็นสะพานรถไฟที่ใช้ข้ามแม่น้ำแม่กลอง สร้างในสมัยรัชกาลที่ 5 ถูกทิ้งระเบิดจนเสียหายในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 แต่ว่าสะพานจุฬาลงกรณ์นั้น มิได้อยู่ใน เส้นทางรถไฟสายมรณะเหมือนอย่างสะพานข้ามแม่น้ำแควในจังหวัดกาญจนบุรี เมื่อเครื่องบินฝ่ายสัมพันธมิตรจะมาทิ้งระเบิด สะพานข้ามแม่น้ำแคว ทหารญี่ปุ่นก็จะให้เชลยศึกหรือกรรมกรชาติใดก็ได้ที่ไม่ใช่ชาวญี่ปุ่น ขึ้นไปยืนบนสะพานป้องกันมิให้นักบินมาทิ้งระเบิด แต่วิธีนี้มักใช้ไม่ได้ผล จนกระทั่งครั้งหนึ่งน้ำในแม่น้ำแควแปรเปลี่ยนเป็นสีเลือดด้วยสีโลหิตของศพ300ศพ ที่ถูกระเบิดลงสะพานข้ามแม่น้ำแคว ศพเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นทหารจีน จมในแม่น้ำเป็นชั้นๆ คาวเลือดคละคลุ้งแควใหญ่จนไม่มีใครกล้านำน้ำไปใช้หลายวัน หลังสงครามมหาเอเชียบุรพาสิ้นสุดลงเป็นเวลานานกว่า 60 ปี มีหญิงชาวบ้านเมืองกาญ คือคุณวรรณิภาควรร่วง ขายทรัพย์สินหาทุนมาสร้างศิลาจารึก เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่ทหารนิรนามชาวจีนที่เสียชีวิตณสะพานข้ามแม่น้ำแคว ศิลาจารึกแผ่นนี้ประดิษฐานอยู่เหนือหลุมฝังศพของทหารจีน ซึ่งเรียกกันว่าศิลาจารึกแห่งการบุกรุกของทหารจีน หรือศิลาจารึกแห่งทหารผู้เดียวดาย เรียกง่ายๆว่าศิลาจารึกทหารจีนเปรียบเสมือนศิลาจารึกแห่งมิตรภาพไทยจีน อันเป็นศิลาจารึกต่อต้านสงครามแห่งมวลมนุษยชาติ เพราะจีนก็เป็นชาติหนึ่งซึ่งถูกญี่ปุ่นรุกรานในสมัยสงครามมหาเอเชียบุรพา และในสงครามนี้เองทหารจีนที่มาร่วมรบในเอเชียอาคเนย์ต้องเสียชีวิตไปกว่าแสนนาย ในจำนวนนี้มี 30,000 นายถูกจับเป็นเชลยสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแคว และเสียชีวิตจนหมดสิ้น สุสานทหารจีนอยู่ใกล้กับสะพานข้ามแม่น้ำแคว สะพานข้ามแม่น้ำแควเป็นหนึ่งในแหล่งวัฒนธรรม 7 แหล่ง ซึ่งองค์การยูเนสโกเคยพิจารณา เพื่อจะประกาศให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม ทางรถไฟสายมรณะ